ท่านสาธารชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่เก้าในเรื่องความเป็นมาของการหนีนรกเพื่อการปฏิบัติเพื่อการหนีนรกในบรรดาท่านพุทธบริษัทความจริงเป็นการปฏิบัติไม่ยากเลยเพียงแค่มีกำลังใจคุมใจไว้ไม่ไหลไปสู่อารมณ์ของความผิด คือที่มีรมคิดว่าร่างกายนี้จะไม่ตายส่วนใหญ่ของบุคคลเราไม่จะคิดว่าร่างกายไม่ตายถ้าต,ตามปกติจริงๆไม่คิดเลยจะโดยซ้าไปท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าการเกิดมาแล้วความจริงมันต้องตายแต่ว่าคนคิดถึงความตายจริงๆหายากมีหน้าที่อย่างเดียวจะประกอบอาชีพ อย่าสมัคชีพให้ดีเป็นยังไงรวยขนาดไหนหรือว่าทำยังไงเราจึงจะสวยทาไงจะเป็นคนดีที่จะคิดว่าการตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบาย,ายคูมภูมินี่หาย,ยากแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่เกิดมาในโลกเมื่อกายเกิดวันนี้เราจะรับผลกฎของกรรมสองรายการบังคับคือกุศลกรรมอย่างหนึ่งและกุศลกรรมอย่างหนึ่ง ขณะใดาที่อกุศลกรรมบังคับขณะนั้นเราจะไม่คิดถั้งตามความเป็นจริงไม่ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาขณะใดาที่กุศลท้ายก่อนให้ผลดนใจเวลานั้นจะมีความเห็นถูกอยู่เสมอตอนนี้จึงว่ามาเตือนกันไว้ว่าเราตายแล้วการตายมีสภาพไม่สน ทางที่จะไปก็คือหนึ่งอบายภูมิแดงเขาความทุกข์สองสุคติมีสวรค์พมโลกและนิพานแล้วก็สามยับยั้งไว้ที่มนุษยสโลกแต่ถึงกระไรก็ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเราไม่สร้างความดีไว้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่เต็มได้วยความยากไรอย่างยิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง จะทราบตอนที่พูดถ้งศีลและธรรมวันนี้แล้วก็มาเตรองกันไว้ก่อนเขาบรรดาท่านุทบริษัทธ์ผู้เป็นสาวกขอองสมเด็จพระจินวนวรจงพายกันคิดถึงตามความเป็นจริงว่าเราเกิดมาแล้วเราต้องตายการตายถ้าจิตใจของเราไม่ผ่องใสประกอบไปด้วยอารมณ์ที่เป็นอกุศลเราก็ไปอบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตใจของเราไปกอบไปดุยกุสนก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้นฉะนั้นขอบรรดาทแานพุทธศาสนิกชนถ้ามีความรู้สึกนึกคิดว่าเราจะต้องตายก็ตัดสินใจไปก่อนว่าการตายคราวนี้ไม่ยอมไปอาบายภูมิจะขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งต่อไป และจะนำสินห้ารายการเป็นแพงกั้นอวัยภูมิไว้โดยจะรักษาสินให้บริสุทธิ์ผลของตลอดการตลอดสมัยอันนี้เราเตือนกันไว้ในบรรดาท่านุทธบริษัทแต่ว่าคนเตือนดิจะนึกเพียงเรื่องนี้วัน,นกี่ครั้งก็ไม่ทราบตอนนี้ก็มาพูดกันไปถึงพุทธานุสติกรรมฐาน แต่ความจริงพุทธ,ธานุสติกรรมาฐานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเราจะพูดกันไปยังไงก็ไม่จบทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าความดีขององค์ธธสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีมากมายนักก็เป็นว่าการเจริญสมาธิในพุทธานุสติกรมฐานเพื่อเป็นการทรงไว้ซึื่งสติสัมัญญะ เรือสติวยการนึกไว้สัมปชัญญะการรู้ตัวนึกไปว่าเวลานี้เรามีอารมณ์ดีหรืออารมณ์ชั่วรู้ตัวว่าเรามีความคิดดีหรือคิดชั่วหลงผิดหรือหลงถกถ้ากณะใดเราลืมความดีของพระพุทธเจ้าลืมนึกถึงนึึกถงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์โดยการยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าถ้าลืมไป นี่แสดงว่าเราพลาดท่าและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตายแล้วอาจจะไปอาวายคุมก็ได้แต่ว่าขณ้นาใดที่เรานึกไว้ถึงพระพุทธเจ้าภาวนาถึงท่านก็ดีนึกถึงความดีเขาสมเด็จพระสัมมาทัพุทธเจ้าก็ดีนึกยอมรับนับถือเคารพพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งก็ดีอย่างนี้เป็นพุทธานุสติ ถือว่ามีอารมณแจ่มใสถ้าตายเมื่อไรมีความสุขเมื่อนั้นนั้นน,น,นอกจากนั้นในการภาวนาบรรดาธรรพุทธบริษัททันงหลายภาวนาก็ดีพิจรารณาก็ดีในหรือว่าในการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์มีอานาปานุสติกรรมฐานคือนลมหายใจเข้าออกควบคู่กันไปแต่อย่าลืมว่าคำภาวนาจริงๆ เรียกว่าการพิจารณาจริงๆบรรดาท่านุทธบริษัทชายและหญิงจะเอาคิดว่าต้องทำกันตลอดวันตลอดการตลอดสมัยนั้นไม่ได้เป็นเพียงว่าถ้ามีกิจการใดๆเราก็ทำสิ่งนั้นสิ่งใดที่จำจะต้องคิดเพื่อประกอบกิจในทางที่ชอบเราก็คิดสิ่งใดที่เป็นการป้องกันตัวให้ปลอดภัยเราก็คิด ต่เมื่อจิตหยุดคิดเจ่งธุรกิจอื่นก็มานึกถึงพระพุทธเจ้าแทนที่อย่างนี้ถือว่ามีรมดีถึงที่สุดแล้ววยการภาวนาล้วกกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกเป็นภาวนาว่าพุทโธหรือสัมมาระหังหรืออะไรก็ได้ตามใจเพราะว่าการภาวนานึกถึงความดีของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีขอบเขตจำกัด จะถือว่าภาวนาอย่างนั้นถูกภาวนาอย่างนี้ถูกอันนี้ใช่ไม่ได้ก็ต้องถือว่าถูกด้วยกันเท่งนั้นในบริการหนรึ่งก่อนภาวนาแล้วท่านระลึกถึงพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐา,าน <c oughs> ถ้าจะถามว่าการภาวนาเนี่ยดียังไงหรือว่าการพิจรารณาในการนึกถึงพระพุทธเจ้าดีแบบไหน ถ้าเราตั้งใจใช้คภาวนาเป็นปกติอารมณ์ตั้งใจคิดว่าภาวนานี่ถูกหรือผิดถ้าเรารู้ว่าถูกหรือรู้ว่าผิดถ้าผิดก็กลับใจเส้ยใหม่ภาวนาให้ถูกเมื่อการกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกอย่างนี้เป็นการระงับนิวรนคำว่านิวรนความจริงไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่าถ้าพูดถึงนิวรนแลว้วบรรดาท่านพุทธบริษัทจะท้อถอย แต่ในเมื่อการปฏิบัติเข้ามาถึงก็ต้องพูดกันคำว่านิวรณีในพระไตรปิฎกท่านแปลว่าคุณชาติกั้นความดีข้าวทานอภัยนี่ตามแบบนักทาโทตามหลังสูตรของนักทมโทท่านบอกว่าคุณชาติกั้นความดีแต่ว่าในพระไตรปิฎกท่านกล่าวว่าเป็นกิเลสอยากที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ในก็นหมายความว่านิวรณ์ห้าบริการอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าฝังอยู่ในใจของเราในขณะที่เราภาวนาก็ดีในขณะที่พิจารณาหรือนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีถ้านิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามาแทรกตึกเข้าไปในใจของเราอย่างนี้ท่านถือว่าปัญญาถอยหลังเสียแล้วกิเลสหยาบที่มีความร้ายแรงมากเข้ามาสิงใจ ก็อารม์ความว่าใจเขาเราชั่วไปเกลือกลัวกับกิเลสหยาบกิเลสนี่จะทําให้เราลงอบายภูมิกิเลสหรือว่านิวนรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งอารมณ์ความรักในระหว่างเพศที่เรียกกันว่าฉากมรมาฉันทะโดยการที่สองความโกรธความเจ็บบาดท,ที่มีการจองล้างจองผรานสิ่งกันแลกันโดยการที่สามคือความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปควบคุมกําลังจิตกําลังใจไม่อยู่ภาวนาไม่ถูกหรือลืมภาวนาไปเลยข้อที่ห้าการสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งสิงใจของเราในขณะที่ภาวนาก็ดี ในเวลาที่พิจรารณาก็ดีก็ถือว่าเราพลาดจากความดีไปซะแล้วถ้าจะถามว่าพลาดหมดไหมก็ต้องตอบว่าพลาดไม่หมดเพราะขณะที่เราไม่พลาดมีอยู่เพราะการเริ่มต้นเราจิตเข้าไปรับรู้ลงายใจเขาออกแล้วเราภาวานาควบค,คู่กันไปได้คิดถึงพระพุทธเจ้าในอารมณ์ของเราควบค,คู่กันไป อย่างนี้ถือว่าตอนนั้นเราได้กำไรใจเขาเราเต็มไปด้วยมาหาโกศลสามารถจะนำตนไปสู่สุคติได้แบบสบายๆเตือนในขณะที่ภาวนาไปก็ดีรับรู้ลงในใจเขาออกก็ดีพิจรารณาก็ดีนานๆนนไปสักนาทีสองนาทีสามนาทีนี่ฝึกใหม่ๆนะ จิตอาจจะพลาคิดเรื่องอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงบ้างก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอย่าตำหนิตนว่าเรวเกินไปเพราะว่ากําลังใจเขาเหล่านี้เขาเหล่านี้คบกับการฟุ่งซ่านมานานนับอสงไขยกับอยู่อยู่จะบังคับให้อยู่ในขอบเขตจริงๆนั่นะมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าต้องอาศัยสติคือความะลึกนึกไว้สัมปชัญญาการรู้ตัว เรืออาลมเผลอนี่เราเราห้ามไม่ได้แน่นอนต้องเผลอแน่ถ้ารู้ตัวขึ้นมาว่าอะไรเมื่อไรว่าภาวนาผิดไปแล้วหรือคิดผิดไปแล้วอย่างนี้แล้วก็เริ่มต้นใหม่เอาจิตเข้าไปจับลมให้ใจเขาออกแล้วภาวนากันใหม่อย่างนี้ใช้ได้ก็เร,เรียกว่ามีการผ่อนสั้นผ่อนยาวความจริงไม่ได้จังตั้งใจจะผ่อน แต่ว่าอารมณ์จิตท,ที่มันฟุ่งซ่านผ่อนเองอย่างนี้ถือว่าชนะถ้าหากว่าจิตใจขบรรดาทตนพุทธริษัตตในขณะที่ภาวนาอยู่หรือพิจารณาอยู่เกิดชนะนิวรังขึ้นมาจะมีอะไรเป็นผลก็ตอบว่ากำลังจิตขบรรดาแต็พุทธศสาสนิกชนจะมีความสุขอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ให้ถามว่าการชนะดิวอนต้องชนะทั้งวันใช่ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ชนะเฉพาะที่เราภาวนาและพิจารณาเท่านั้นคือเป็นการยับยั้งมหนิวร์เข้ามาโกนใจถ้าเราจะทําลายกันจริงๆชานะนิวรณ์นี่การทรงฌานโลกีก็ดีหรือว่าเป็นมรสดาบันและสกิทาคามีก็ดี เราไม่สามารถจะห้ามหันนิวรณ์ให้ได้ขาดได้ได้เพียงยับยั้งนิวรณ์ชั่วคราวเท่านั้นนิวรณ์สองข้อแรกคือการมฉันทะความพอใจในเพศตรงกันข้ามหรือว่าการพยาบาทการจองคิดจองล้างจองผลานความโกรธความคับแคลน ทั้งสองข้อนี้จะชนะได้จริงๆตอนเมื่อเราเป็นพระอนาคามีสำหรับอีกสามข้อจะชนะได้จริงๆในเมื่อเป็นพระอนาคตผลถ้ากำลังใจเราไม่ถึงขั้นนั้นแล้วก็ยับยั้งโชคราวอย่างนี้ใช้ได้อย่าถ้าจะถามว่าการับิญญยับยั้งโชคราวจะมีผลเป็นปการใด ก็ต้องขอตอบว่าจะทำกำลังใจของบรรดาแานพุทธบริษัทให้มีความสุขคุณมากอารมณ์ชั่วต่างๆเช่นอารมณ์ชั่วในการที่จะทำลายสินห้าก็ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอากันอย่างง่ายๆชิงความโกรธความโกรธเราเคยฉุนเฉียวถ้าชนะนิวรณ์ครั้งละสองสามนาทีในการเจริญภาวนาสมมติว่าเจริญภาวนาจริงๆ ครึ่งชั่วโมงใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่การใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนั้นไม่ใช่ชนะทั้งครึ่งชั่วโมงมันชนะจริงๆแค่สองสามนาทีเพียงเท่านี้ทำไปจริงๆสักประมาณหนึ่งเดือนคือวันหนึ่งทำครั้งหนึ่งจะเป็นเวลาเช้ามืดหรือเวลาหกข้าก่อนหลับก็ได้นั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้ ชนะจริงๆคือรู้ลมหายใจเขาออกโดยเฉพาะรู้คำภาวนาโดยเฉพาะรือรู้การพิจารณาการนึกถึงโดยเฉพาะโดยนิวรณ์ั้ง่ประการไม่เข้ารบกวนใจหลังจากนั้นจิตเขาฟุ้งซ่านเกินไปก็ตามใจมันแล้วก็เลิกถ้าฟุ้งซ่านมากเกินไปจริงๆเราเลิกบังคับไปอยู่เท่านี้แต่บ,บรรดาเท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกเขาองค์สมเด็จพระบรมครู สัปประมาณหนึ่งเดือนคือชน,นะวรเล็กวรนอยามันสะสมอยู่ในใจหนึ่งเดือนผ่านไปกำลังโกรธที่มีความฉุนเฉียวที่เคยมีมาแล้วมันจะลดตัวลงโกรธไว้กันแต่ความโกรธจะเบาลงสมัยก่อนยังไม่พภา,าวนาและพิจรารณาแล้วโกรธแล้วขังความโกรธไว้นานจองล้างจองผลานกันนานหลายวัน ถ้าภาวนาทำแบบนี้สัปราการหนึ่งเดือนไม่ขาดโกรธมีแต่เบากว่าเดิมแล้วก็หายเร็วกว่าเดิมนี่แสดงว่าจิตใจของเราเริ่มเริ่มเยือกเย็นขึ้นและเมื่อจิตใจเริ่มเยือกเย็นขึ้นกาความมีเหตุที่ผลก็มากขึ้นถ้าตัดกามาฉันทะคือยับยั้งได้ไม่รุ่มร่ามภายนอกบาน พอใจจะพาะอารมการมาฉันทะในบ้านคือความรักระหว่างคู่ตัวผัวเมียแค่นี้เราจะมีความสุขมากแล้วรายการที่สองไม่เป็นคนมโหโทโสรายมีจิตใจเยื่อเกินเราก็จะมีเพื่อนที่รักมากขึ้นเราก็จะมีความสุขรายการที่สามเราเวลาทําความดีไม่ง่วงสติสัมปชัญญะก็สมบูรณ์ขึ้นรายการที่สี่ถ้าจิตใจไม่ฟุ้งซ่านเกินไป การคิดจะทําอะไรจะประกอบกิจการงาน,น,นต่างๆอารมณ์ก็อย่าส่งตัวสมองก็ปลอดโปรง่งโดยการนี้หา้าถ้าไม่สงสไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทจะพบกับความดีพิเศษในกรณีที่จะพูดต่อไปรวมความเมื่อกําลังใจของเราลดเหตุห้าบระการลงไปได้ถึงแม้ว่าตัดไม่ได้แต่กําลังของเหตุห้าประการคนิวอนห้าประการนี้ มีกำลังอ่อนไปเราก็จะมีความสุขคนมากถ้าเรามามองกันทั้งศีินการละเมิดศินจะละเมิดยากมากขึ้นจะทรงศินได้ดีขึ้นเพราะสติสมัมปชัญญะได้ความเยอือกเย็นของจิตและอารมณ์ที่จะคิดถึงพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีด้วยความไม่ประมาทที่คิดถึงความตายจะมีมาในวันนี้ก็ดี จะมีรมทีขึ้นความสุขจะเกิดมากขึ้นนอกจากความสุขจะเกิดขึ้นกับเราแล้วก็ความสุขก็เกิดขึ้นกับคนอื่นด้วยช่วยให้โลกมีความสุขมากขึ้นความอุดมสมบูรณ์ในทรัพย์สินก็จะมีมากขึ้นเพราะการไม่เจ้าชู้ด้วยการที่ไม่โหดร้ายหาเรื่องก่อการวิวาทนอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ สามารถก่อให้เกิดทิพยิจักุยานได้ความจริงหลักส่วนของวิชาสามก็อยู่ที่พุทธานุสตินี่แหละถ้าจะบอกว่าต้องรสินก,น,นก่อนนั้นกองนี้การดูพระพุทธเจ้าการนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นกสินในการดูพระพุทธรูปการนึกถึงพระพุทธรูปก็เป็นกสินขณะใดที่เราคิดว่าท่านเป็นพระพุทธรูปนี่เป็นพุทธานุสติ ถ้าพระพุทธรูปสีเหลืองก็เป็นปิตกะกสินด้วยพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทาตกสินด้วยถ้าว่าพระพุทธรูปสีเขียวก็เป็นนีแลกสินด้วยอย่างนี้เป็นต้นกลงความมาแล้วก็ปฏิบัติท่านนาปานุสติด้วยพุทธานุสติด้วยกสินด้วยไปในตัวเสร็จก็เวลาเลสิบนาทีมีตัวอย่างที่จะคุยให้บรรดาเ่็นพุทธบริษัท รับทราบสักเรื่องหนึ่งเป็นตัวอย่างเมื่อปีพศ2512ปีนั้นมีคุณยายท่านหนึ่งคุณโยมผู้เฒ่าท่านอายุท่านก็มากแล้วเฮียถึงเจ็ดสิปีท่านอยู่บ้านท่านจะเดินพุทธานุสติอยู่เสมอเพราะว่าใครๆก็สอนว่าจงภาวนาว่าพุทโธ าการน,นึกถึงพระบารมพระพุทธเจ้าดยก,การภาวนาพระพุญโบบ้างมองลูพระพุทธรูปพรเพืนน่อไปนิมิตรื่อหมายจาับรมให้ทรงตัวบ้างทําอย่างนี้เป็นปกติมาในปีนั้นท่านไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งท่านมีรูปสิทธุขามากท่านสอนกรรมาฐานมีคณะของท่านมากมายมีชื่อเสียงมากก็ไปขออาศัยศึกษาอยู่ในสำนักนั้นสามเดือน ความจริงท่านตั้งใจจะอยู่ตลอดชีวิตคิดว่าชีวิตเบื้องปลายแล้วก็ทำอะไรไม่ไหวแล้วที่พึ่งของเราจริงๆก็คืออารมณ์ที่เป็นมหากุศลเมื่อเข้าไปอยู่ในสนักแล้วก็ปรากฏว่าท่านอาจารย์ให้ใช้กรรมฐานอีกแบบหนึ่งความจริงกรรมฐานนี้จะเป็นแบบไหนภาวนาแบบไหนก็ตามจิตมุ่งหมายจริงๆก็คือหนึ่งต้องการให้มีสินบริสุทธ สองมีรมใจเปสมาธิสาม,มีปัญญาแก่กล้าสาม,มารถรู้เท่าทันกิเลสและตัดกิเลสให้เป็นสมุเทเธตบาหารได้ความจริงความต้องการของพระเจ้ามีเท่านี้นี่ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทการปฏิบัติกรรมฐานจงอย่าถือว่าที่ไหนผิดแล้วจงอย่าถือว่าที่ไหนถูกแต่แห่งเดียวถ้าทําจิตให้ทรงศีลบริสุทธิ์ได้ ทรงสม,มาธิได้มีปัญญาสาม,มารถล้างกิเลสได้ที่นั่นถูกทั้งหมดสำหรับวิธีปฏิบัติจริงๆมีตั้งหลายพันแบบไม่ใช่แบบเดียวในเมื่อคุณโยมเจริญพุทธานุสติอยู่เป็นปกติไปเจออาจารย์สอนผิดไปจากที่เคยปฏิบัติมาใจก็อดที่จะคิดถึงอารมณ์เก่าไม่ได้ อาจารย์ก็บอกว่าไม่ได้ของเก่าใช้ไม่ได้ตอนใช้ของใหม่ที่สอนไม่งั้นจะไม่มีผลคุณโยงก็ไปคิดอยากจะนึกถึงของเดิมแต่ยิ่งไม่ทึกไม่ไม่นึกถึงเพียงเพีงใดภาวนาและพิจารณาตามที่อาจารย์สอนคําว่าพุทโธไม่มีในใจแต่ภาพพระพุทธรูปปรากฏแทนที่จะนึกแต่พุทโธอย่างเดียวไม่นึกละนึกตามที่อาจารย์สอน ภาพพระพุทธรูปลอยเด่งคือข้ขอหนาตอนชาวอาจารย์สอบอารมณ์ก็ไปบอกกับอาจารย์ว่าเมานนื่อคือเน้นภาพพระพุทธรูป,ารรปอาจารย์ก็บอกว่าโยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วภาพประเภทนี้เป็นกิเลสต้องทิ้งไปจงอย่าถือเอาโยก็พยายามไม่ถือเอาทําใจเป็นสมาธิให้เข้มข้นตามที่อาจารย์สอน ในเมื่อความเข้มข้นของจิตมีมากขึ้นเพียงใดภาพพระพุทธรูปก็แจ่มใสมากเพียงนั้นในที่สุดภาพของพระพุทธรูปก็มีกระขาวเป็นประกายเป็นแก้วเป็นแก้วระกายพึกแปรวพราวป็นยับเด่นจับหูจับตาครั้งนี้เอาหนักหลับตาก็เห็นลืมตายก็เห็นจะนอนซ้ายนอนขวาหันหน้าหันหลังเห็นหมดเห็นตลอดวัน เป็นนั้นว่าจิตของคุณยายทรงฌานขั้นสูงในพุทธานุสติกรมทานอย่างนี้เป็นฌานท่านพุทธบริษัทไปรายงานอาจารย์ที่รายอาจารย์ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วโยไม่ไหวนโยมกิเลสเล่นหนักแล้วคุณโยก็เกิดความไม่สบายใจต่อไปก็ไปรายงานอาจารย์ละเอาในเมื่อพระพุทธรูปจะมาก็เอาพระพุทธรูปเถอะ เลยไม่อา้าอาจารย์ถามว่ามาคืนภาวนาว่าอย่างไงแต่คาภาวนาใช้ตามแบบฉบับของอาจารย์ใน้กาลังใจก็ยินดีในผู้ภาคพ,พ,าพระพุทธรลกเพราชื่นใจมากยิ่ยงนานวันจิตยิ่งสดใสพ,พระพุทธโปก็แจ่มใสมากขึ้นแล้วก็ใหญ่โตขึ้นยิ้มแย้มแจ่มจใสคล้ายๆกับมีชีวิตชีวามองเห็นหน้าทีไรก็เห็นว่าพ,พุทธโูกยิ้มทุกที ในที่สุดบรรดาท่านพุทธบริษัทอกอรรษาแล้วคุณยายก็อยู่ไม่ได้เพราะขวางกับสำนักนั้นความจริงกิจกรรมไม่ได้ขวางได้กำลังใจเห็นภาพพระพุทธร,รูปท่านบอกว่าพระพุทธร,รูปเป็นกิเลสคุณยายก็ตก้กลับบ้านเมื่อกลับบ้านแล้วพระที่บ่านของท่านก็มาธนามมหาตมามหาหรือธมาเองก็ไม่ทราบ ว่าคุณยายเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นการเรื่องทางสำนักถือว่าเป็นกิเลสท่านถามว่าการเห็นภาพพระพุทธรูปอย่างนี้เป็นย,างงายังไงก็ออบ,บอกก็จะบอกตามความเป็นจริงว่าคุณโยมนี่เป็นฌานในพุทธานุตินุสติกรรมฐานแล้วและคุณโยมไม่ใช่เข้าถึงฌา,านเฉยๆเป็นผู้ส่งฌานช,ชิ้นด้วยและฌานนี้ก็เป็นฌานที่สูงมาก สามารถนึกขึ้นมาเพราะแคพระพุทธรูปใหญ่ขนาดไหนก็ตามใหญ่หรือเล็กสูงหรือต่ำยังไงก็ตามเป็นไปตามนั้นหมดก็เลยบอกว่าถ้าคุณโยมกล้าทำถ้าใครก็พูดถึงใครลองนึกในใจว่าขอภาพพระพุทธรูปจงหายไปขอภาพเขาบุคคลนั้นจะบุคคลนั้นยมปรากฏแทน คุณโยมก็ทําอย่างนั้นในที่สุดใครพูดเึืงใครที่ไหนโยมก็ถามว่าคนนั้นรูปร่างอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ตอบว่าใช่เป็นการถูกกลวงความว่าคุณโยมต้องการเห็นทนนวันใดนรกสวรรค์โยมก็เห็นหมดต้องการเห็นคนที่จากไปอยู่ไกลไกลเวลานี้อยู่ที่ไหนทําอะไรบ้างคุณโยมเห็นถูกในเมื่อเข้ามาหาคุณโยมถามก็ตอบตรงตามความที่รู้สึกที่เห็นไว้ นี่ระบรรดาเต็นพุทธบริษัททั้งหลายการเจริญพุทธานุสติกรรมาฐานในที่สุดคุณโยมนั้นก็เห็นชัดว่านรกเป็นยังไงเปรตอสุรกายแดนสติฉันเป็นยังไงสำนักปยายมเป็นยังไงสวรษฐพมโลกเป็นยังไงทั้งหมดเวลาคนตายปุ๊บลงไปโยมก็ติดตามคิดว่าคนนี้ไปไหนภาพนั้นปรากฏชัดทันทีแต่คนนั้นไปสู่แดนอบายภูมิ ก็อยาถามเขาว่าเพราะบาปอะไรเนือไปสวรรค์เพราะบุญอะไรแล้วก็ถามคนที่อยู่ที่เขารู้เรื่องราวเขาก็ตอบตรงตามความเป็นจริงนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานถ้าทําใไม่ถูกสั้อย่างเดียวไม่ใช่แต่เป็นสุข,ขาิพัฒสโก,รรกรรเป็นวิชาสาก็ได้เป็นปัญญาก็ได้มองดูเวลาบรรดาท่านพุทธบริษัทในหลายสามสิบนาทีพอดี สำหรับตอนที่เก้านี้ก็ต้องขอลาก่อนเพราะว่าหมดเวลาเสร็จแล้วขอบันดาสาวกคุณองค์สมเด็จปะจินวรทุกท่านจนมีแต่ความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ล,ลและจงเจริญไปด้วยจากตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขภาพละ,ะและปฏิภาณหากทุกท่านเพิ่มประสงค์สิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนานทุกประการสวัสดี